เนี่ยสมมตินะเราก็เป็นนักปฏิบัติธรรมมาเนี่ย เราก็นั่งอยู่ที่บ้าน เรากำลัง กวาดบ้านอยู่ ขณะกวาดบ้านอยู่เนี่ย กวาดไปกวาดมาเราก็เลยกวาดไปไปเจอมด มดมันเข้ามาในบ้านหลายตัวไงพอกวาดไปกวาดมา แม้มดมาจากไหนเนี่ย ตอนนี้กำลังเริ่มคิดแล้วนะเนี่ยรู้ไหมว่ากำลังคิดเนี่ย มันมีเสียงพูดขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าพูดอยู่ในใจนะกวาดบ้านอยู่ดี มันเห็นมด มันก็เลยคิดเป็นเสียงขึ้นมาพูดในใจขึ้นมาว่า แม้มด มันมาทำไมเยอะแยะเนี่ยมันเข้ามาในบ้านเต็มไปหมดเลย เรารู้สึกตัวได้ไหมตอนนี้รู้ได้ไหมว่าตอนนี้กำลังเล่นกับความคิดแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเสียงเนี่ยเล่นกับเสียงนี้แล้วเนี่ย เราเชื่อว่าไอ้สิ่งนั้นคือมด เราเชื่อเนี่ยนี่คือนามธรรมไปให้ค่ารูปธรรมนะ เรากำลังเล่นอยู่กับ การปรุงแต่ง เรากำลังยึดถือการปรุงแต่งเรากำลังสร้างความเป็นตัวเป็นตนนี่คือลักษณะที่ว่าจิตมันเกิดเรียกว่าส่งจิตออกนอก ก็เป็นธรรมชาติของสัตว์โลกมันเป็นอย่างนี้แหละก็ไม่ได้ว่ากันนะ ธรรมดาของสัตว์โลกต้องเป็นอย่างนี้แต่รู้ไหมว่ากำลังคิดประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดก็นี่แหละปัจจุบัน ปัจจุบันนี่เขาแสดงสภาวะปรุงแต่งให้จิตได้รู้ตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ เรารู้ได้ไหมว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้กำลังคิดแบบนี้ ถ้าเรารู้ถึงเสียงที่พูดอยู่ตอนนี้ได้เราจะเห็น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นมาเพราะความคิดนี่เอง แล้วเราจะน้ำตาร่วงเราจะเห็นว่านี่เหรอที่เรียกว่านามธรรม โอ้มันไปให้ค่ารูปธรรมเป็นแบบนี้นี่เองน้ำตาร่วงร้องไห้